ครับ วันนี้มาหาเห็ดนะผม มาหาเห็ดโคน ตามป่ามันนะผมนะนะตามป่ามัน ก็ ปวดหลังหน่อยนึง ครับผมมาหาตามป่ามันตามเอ่อป่ายางนะผมนะนะตามป่ามัน ลองข้างหลัง มาเอาน้ำก่อนอยู่นั่นแหละเดี๋ยวผมเอาน้ำไปให้ เดี๋ยวผมเอาไปให้น้ำอ่ะ ครับผมก็เดี๋ยวไป ตามรุ่นดูว่าจะได้เยอะไหมนะผมนะ มากับนาตุ้ยมากันสองคนนะผมนู่นนาตุ้ยนู่น มากันสองคน ป่านี่ดีหน่อยนะผมเขายังไม่ยังไม่หา นี่ป่านี่แหละ เดี๋ยวไปลุยกันเลยว่าจะได้ มากน้อยขนาดไหน เจออีกดอกอีกดอกหนึ่ง นี่ห่างๆ สามดอกสามดอก สวยๆเลย นู่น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  สองกลุ่มสองกลุ่ม โอเคโอเค เก็บก่อนเก็บก่อนอืม ไปไปต่อนะนะ เดินตามร่องของเรา ต้องเดินตามร่องของเรา ถึงจะเจอเห็ด โอ้อยู่นู่นนะผมเห็นแล้ว อยู่นู่นเป็นหมู่เลยนะนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าใช่ไหม ไม่ใช่ แต่อันนี้ชัวร์ปั๊บเนี่ยนะนะนี่ชัวร์ชัวร์ อันนู้นอีกนะอันนู้นอีกนะ นี่นี่นี่ นี่นู่นอีก สองหมู่ เก็บเก็บหมู่นี้ก่อน หมู่นี้เยอะเลย หมู่นี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าดอกนะ แป๊บเดียวเอง โอ้ย เลี้ยงสวยๆเลี้ยงสวยๆหน่อย เจอแล้วเจอแล้วนี่ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าดอกห้า ห้าดอกห้าดอก ห้าดอก
สองหมู่เลยเนี่ย
หมู่เดียว มันมีแต่ดอกบานๆเนาะ อืม โอ้หัวมาโจโละเละเลย นี่อีกดอกหนึ่ง นู่นนู่นอีกดอกหนึ่งนู่น ดอกนี้ก่อนแต่ดอกไม่ใหญ่นะ ดอกไม่ใหญ่ดอกไม่ใหญ่นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง เลยเรือมีดอีก อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง ไม่เจอดอกไม่เจอดอกหมูนะนี่เกือบ เกือบเลยเกือบเลย ดอกไม่ใหญ่ โอเค เจ็บปวดหลังปวดหลังเจ็บเอว เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะเยอะ ไปไปต่อ นี่นะเจออีก เจอสองดอกอันนู้นอีก แดดลงละ เออ อาตุ้ย มีดหัก <laughs> แมวดอก เอองัดยังไงให้มีดหักเนาะ สามดอกนี่ สามสี่ดอกดอกน้อย เอองัดยังไงให้มีดมีดหักเนาะ เออ เจออีกดอกนั่นฮะ รากมันลึกดิ มันงัดไม่ได้นี่ อ่านี่ เอื้อ ดอกสวยๆเลยดอกนี้ โอเค นี่ โอเคโอเคโอเคไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ แดดลงแล้วร้อนร้อน เจอกันนะนะ นี่สามดอก โอ้นี่นี่ ใช้ไม่ได้แล้วมั้ง สู้แล้วนี่ โอ้ใช้ได้อยู่ มันเราไม่มีที่งัดแล้วนะ ไม่มีเหล็กงัด ไม่มีอะไรงัดแล้ว เออ โอเค ไม่มีอะไรงัดเราก็ไม่งัดได้แค่ไหนก็แค่นั้น ครับผมนะนะก็พอแล้วนะผม เที่ยงแล้วนะครับผม มา ออกมาตอนสิบโมง สิบโมงเช้านะผม ถึงเที่ยง พอแล้วนะครับนะผมนะนะ อืม ก็ได้อยู่นะผม ใช้เวลาหาอยู่สองชั่วโมงนะผมนะ สิบโมงสิบโมงเที่ยงสองชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปดูของน้าตุ้ยครับผมนะนะ ได้เพิ่มไหม <laughs> ไหน
บานๆ
เอ้ยนี่นี่นี่แม่เต็มตะกร้านี่ของน้าตุ้ยนี่อย่างงามเลยนี่ มีเต็มตะกร้าเลยอะเนี่ยพอได้พอได้ สุดท้ายนี่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมนะนะ ก็ฝาก ฝากคลิปการหาเห็ดนะผม <laughs> หาเห็ดกินเองนะผม ก็ฝาก ฝากผลงานการหาเห็ดนะครับผมนะนะนะท่านไหนชมคลิปมาถึงตอนนี้แล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะผมนะนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผม ก็หาเห็ดบ้าง หาเห็ดบ้าง ยิงปลาบ้าง ปักเบ็ดบ้างนะผมนะนะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ